สวัสดีครับ คลิปนี้เกี่ยวกับการใส่กระดาษนะครับ กระดาษนะครับ นี่มันเป็นม้วนแกนประมาณนี้นะครับ ความกว้าง 57 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ของที่ร้านมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ เนื้อขาวขาวสะอาดนะครับ หนา ก็วิธีการใช้นะครับมันมาใหม่ๆ มันก็ ติดแน่นนะครับ เราก็ ฉีกมันก่อนนิดนึง แล้วก็เทคนิคนะครับ เทคนิคเรา แนะนำให้ตัด เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตัดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็กัน ห้อยนะครับ ฝา อันนี้คือฝานะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดูดีกว่า จะได้ใกล้หน่อย เรา ดัน เดี๋ยว ฝาเนี่ยครับ ดันออกมาอย่างนี้เลยครับ ส่วนการปิดนะครับ ก็เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กด นะครับ ตรงนี้เป็นที่ฉีกกระดาษ ตรงนี้เป็นฟันเลื่อย เราสามารถ ถอดได้ ดูนะครับ เป็นที่ฉีกกระดาษ ถ้าตรงนี้เสียหรือว่ามันสึกแล้วเนี่ย ก็ พอจะมีหาอะไรเปลี่ยนได้ครับ ผมเปิดให้ดูกัน โอเค ข้างในเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นขาห้อย กระดาษ นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนะครับว่า อันนี้ก็เป็น ลูกยางปั่นกระดาษนะครับ อันนี้ตัวหัวพิมพ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าหมึก รุ่นนี้จะใช้ผ้าหมึกเขาเรียกว่า RB02 นะครับ ผ้าหมึกริบบอนแดงดำ กันร้อยนะครับ ก็ ร้อย อย่างนี้เลยครับ สีดำอยู่ข้างบนนะครับ สีแดงอยู่ข้างล่าง เนี่ยครับ คือได้มาใหม่ๆเนี่ย ก็เขาจะมีอย่างนี้ใส่มาอย่างนี้เรียบร้อยเลย ลูกค้าก็ จำให้ดีครับว่ามันเดินทางไหนร้อยผ่านตรงไหนบ้าง ก็ นี่ครับเวลาเราตีอ่ะม้วนกระดาษมันก็จะ ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นฝั่งเต็ม แล้วพอเราใช้ไปมันก็จะม้วนอย่างเงี้ยหมุนแนวเนี้ยแล้วก็เก็บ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  จนครบแล้วก็ ถ้าสมมติมันครบเสร็จอ่ะเราก็ ดึงมันออกมาด้วยการกด มันจะตรงนี้มันจะบีบได้นิดนึงอ่ะ เดี๋ยวนะครับ บีบนิดนึงอ่ะแล้วมันก็สลักมันก็จะหลุด แล้วเราก็สามารถดึงมันออกมาได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ อ้าวโอ้ย เดี๋ยวโทษนะครับก็ต้องร้อยใหม่ เราร้อยไปมันก็ไม่ตึงอะครับพอมันไม่ตึงเราก็บิดด้านนี้ไปให้มันตึง นะครับ แล้วก็พอสมมติมันเต็มรอบหนึ่งอ่ะเราดึงออกมาเสร็จแล้วเราก็เอาม้วนกลับมาให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ให้เต็มแล้วก็ใช้ได้น่าจะสัก2 ถึง 5 1 ถึง 5 รอบอ่ะ หรือจนกว่าว่ามันจะจางมากจนคุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วก็ค่อยเปลี่ยน อันนี้ผ้าหมึกอันนี้เราก็มีนะครับลองถามมาได้ ของที่ร้านนะครับ ผมหน่องนะครับ Mr Finance แล้วก็เบอร์โทร 0816677876 Line @MRfinance นะครับ เว็บ mrfinance.org ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับกระดาษพอเราตัดมานะครับ แล้วก็เสียบด้านนี้ แนะนำว่าให้เสียบลักษณะนี้นะครับเพราะเราต้องสอดเข้ารูนี้ แล้วเครื่องมันจะดึงกระดาษแล้วก็ออกมาตรงเนี้ย มันจะได้ม้วนกลับไปข้างหลังเรา แต่ถ้าเราใช้แบบเนี้ยครับ เวลามันสีกระดาษเข้าไปมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอมันยืดออกมามันก็จะมาปะหน้าเราเงี้ย มันก็จะผิดหลักการ นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับขอพันแป๊บนึง นี่นะครับ เราเสียบเข้าไป แล้วบนเครื่องมันจะมีปุ่มฟีดตรงนี้ ปุ๊บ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 พอเสียบเข้าไปแล้วเราดันนิดนึงนะ มาละมาละ ดึงอีกหน่อยแล้วเวลาใส่แล้วก็ร้อยผ่าน หน้ากากตัดกระดาษเนี่ยครับ เนี่ยประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องถอดดีกว่าครับเวลาปริ้นแล้วผมจะได้ถ่ายดูว่ามันเห็นง่ายหน่อย แล้วเราก็ สมมติ เรา พิมพ์ใช่ไหมครับ เนี่ยผมดึงมาให้ดูแน่มันก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วพอเราใช้เสร็จแล้วก็ฉีกแวก นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เราก็ใช้ไปจนหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนม้วนใหม่ถ้ากระดาษหมด สำหรับคลิปนี้สำหรับการใส่กระดาษนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ